ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เสร็จอันนั้นไม่ใช่ เข้าเอเปก เอเปกมีเดีย อ่าบอกให้โชคเข้าไปดูว่าเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่หน่องพี่หน่องพี่หน่องลองส่งให้พี่โยพี่อยู่ก๊อปปี้ไหมอ่ะพี่พี่พี่เปลี่ยน อ่ามันจะขึ้นเป็นตัวแดง
ไม่พูดนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสำคัญ
ท่านนายกคะการเตรียมความพร้อมเป็นยังไงบ้างอะคะในวันนี้ล่าสุด
ก็นี่เป็นการประชุมครั้งสุดท้ายนะ แต่หลังจากนี้ก็จะมีการทบทวนความเข้าใจอีกทีในวันที่ สิบสี่ป่ะใช่ไหม อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นการประชุมในทุกมิตินะพูดกันหมดทั้งเรื่องพิธีการการต้อนรับนะสารัตถะ ในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของการแสดงในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยอะไรทั้งหมดนะพูดกันวันนี้หมดแล้ว นะครับก็ขั้นตอนต่อไปเป็นเรื่องของการเตรียมการการปฏิบัติการซักซ้อมนะครับ ก็ ก็อาจจะมีผลกระทบประชาชนบ้างในช่วงดังกล่าวนะมีการปิดการจราจรเป็นช่วงๆบางถนนบางเส้นทางทำนองเนี้ยนะในช่วงที่เป็นการเคลื่อนที่ของ คณะที่มาร่วมประชุมนะแต่วันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีก็มีการตอบรับกันมาแล้ว นะครับเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหมดก็ตอบรับมาแล้วนะครับมาด้วยตัวเองทั้งหมดสิบแปดใช่ไหม สิบแปดแล้วก็มาส่งผู้แทนมา มาสี่ประเทศนะ แปด สิบแปดกับสี่เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วนะ เออ ก็รู้สึกมีรอกันยันอยู่ประเทศเดียวปะใช่ไหม นะก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นความก้าวหน้านะที่ดีสำหรับประเทศไทยนะที่ทุกคนก็อยากก็จะพร้อมที่จะมาเข้าร่วมประชุมกับเรานะ และขณะเดียวกันเราพูดถึงเขตเศรษฐกิจพิเศษเศรษฐกิจเนี่ยทั้งหมดยี่สิบเอ็ดเขตนี่คือรวมไทยด้วยใช่ไหม เพราะฉะนั้นยี่สิบไม่มาสิบแปดใช่ไหมตอนนี้ใช่ไหม นะครับแล้วในส่วนอีกคนอีกส่วนนึงคือแขกรับเชิญที่เราเชิญมาอีกสี่ประเทศนะนะ ใช่ไหมสามประเทศนะที่ตอบรับมาหมดแล้วเนาะอันนี้รายละเอียดต่างเดี๋ยวทางกระทรวงเทศจะไปชี้แจงที่โน่นนะก็มีอะไรก็สอบถามแล้วกันนะ
ท่านนายกคะขออนุญาตถามเรื่องกฎหมายที่ดินที่ตอนนี้มันมีวิพากษ์วิจารณ์อยู่
ท่านนายกค่ะเห็นนายแพทย์ชลน่านบอกว่าจะยุบสภาที่สี่ธันวาคมมีความเป็นไปได้ไหมคะเพราะว่าเป็นกรอบระยะเวลาที่จะมีการให้สสย้ายพรรคอะค่ะ
นายก ท่านนายกขาหมึกเปื้อนกางเกงเต็มเลยค่ะ